สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องเกี่ยวกับมาตราแม่กดมาฝากน้องๆด้วยนะครับ เอ๊ะ น้องๆได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เดี๋ยวเราลองตามไปดูเสียงที่ได้ยินพร้อมๆกันดีกว่าครับ ว่าเป็นเสียงอะไร แจว แจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวเรือไปซื้อสับปะรด แจวเรือไปซื้อสับปะรด ชื่อใครใช้เสียงดอสะกดลุกขึ้นมาแจว อ๋อ เพื่อนๆของเรากำลังร้องเพลงเล่นกันอย่างสนุกสนาน เดี๋ยวเราลองร้องตามพร้อมๆกันนะครับ แจว แจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวเรือไปซื้อสับปะรด แจวเรือไปซื้อสับปะรด ชื่อใครใช้เสียงดอสะกดลุกขึ้นมาแจว จากที่อ่านไปตรงท่อนที่ว่า ชื่อใครใช้เสียงดอสะกด ลุกขึ้นมาแจว น้องๆลองทายดูสิครับ ว่าหมายถึงมาตราใด คำตอบก็คือ มาตราแม่กดนั่นเองครับ มาตราแม่กด คือคำที่ดอเด็กเป็นตัวสะกด และคำที่มีเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกด มีทั้งหมด 18 ตัว ได้แก่คำที่มีตัวสะกดเป็นพยัญชนะต่อไปนี้ คือ จอจาน ชอช้าง ชอเชอ ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ฐอฐาน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤๅษี สอเสือ เรามาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กดกันนะครับ เริ่มจากคำว่า บาท เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กด เพราะคำว่าบาทมีดอเด็กเป็นตัวสะกด ต่อไปคือคำว่าตำรวจ เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กด เพราะมีจอจานเป็นตัวสะกด ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพมงกุฎ น้องลองตอบสิครับ ว่าคำว่ามงกุฎเป็นคำในมาตราแม่กดหรือไม่ มาดูกันนะครับว่าตอบถูกหรือเปล่าคำว่ามงกุฎเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กดครับ เพราะคำว่ามงกุฎมีตอปะตักเป็นตัวสะกด คราวนี้เรามาดูคำในมาตราแม่กดที่สะกดด้วยพยัญชนะที่เหลือกันนะครับ เริ่มจากชอช้างสะกด เช่นคำว่า พืช ทอฐานสะกด เช่นคำว่า อิฐ ทอมณโฑสะกด เช่นคำว่า ครุฑ ตอเต่าสะกด เช่นคำว่า สัตว์ ทอถุงสะกด เช่นคำว่า รถ ทอทหารสะกด เช่น แพทย์ ทอธงสะกด เช่นคำว่า โกรธ สอศาลาสะกด เช่นคำว่า ประเทศ สอเสือสะกด เช่นคำว่า โอรส รู้จักมาตรากดแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เล่นเกมสนุกสนุกกันไปแล้ว เรามาทบทวนมาตราแม่กดกันนะครับ มาตราแม่กดคือคำที่ดอเด็กเป็นตัวสะกด และคำที่มีเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกด มีทั้งหมด 18 ตัว ได้แก่คำที่มีตัวสะกดเป็นพยัญชนะต่อไปนี้ คือ จอจาน ชอช้าง ชอเชอ ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ฐอฐาน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง ศอศาลา สอฤๅษี สอเสือ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ รู้จักมาตรากฎแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกลมีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากบาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หม วด
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาดูมาตราตัวสะกดกัน ส่วนจะเป็นมาตราอะไรนั้น น้องๆลองทายจากปริศนาคำทายต่อไปนี้ดูนะคะ อะไรเอ่ย เกิดมามีหาง ไม่มีขา พอโตขึ้นมา มีขา ไม่มีหาง คำตอบก็คือ กบค่ะ และมาตราที่จะพาน้องๆมารู้จักในวันนี้ก็คือ มาตราแม่กบ นั่นเองค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ มาตราแม่กบเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลยค่ะ มาตราแม่กบ หมายถึงคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกด เรามาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กบกันนะคะ เริ่มจากบอใบไม้เป็นตัวสะกด เช่น จอบ ธูป ภาพ กราฟ โลภ หลังจากที่น้องๆได้รู้จักมาตราแม่กบกันแล้ว เรามารู้จักคำศัพท์เพิ่มเติมกันนะคะ เริ่มจาก จอบ หมายถึง เครื่องมือสำหรับขุดดิน รวนดิน หรือถากหญ้า ธูป หมายถึง เครื่องหอม มักใช้จุดบูชาพระคู่กับเทียน ต่อมาคือ ภาพ หมายถึง สิ่งที่ทำขึ้นเป็นรูป โดยการถ่าย หรือวาด กราฟ หมายถึง แผนภูมิแทนค่าของข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบ คำสุดท้ายคือ โลภ หมายถึง ความอยากได้ไม่รู้จักพอ สนุกกันไหมคะน้องๆ อย่าลืมนะคะว่า มาตราตัวสะกดแม่กบ คือมาตราที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ